ขอนแก่นเตรียมงานแห่เทียนพรรษาปีหน้า หวังสร้างอัตลักษณ์ดึงนักท่องเที่ยว ขอนแก่นเตรียมวางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธ วันที่ 20 ตุลาคม 2563 ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ประชุมวางแผนจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธ ตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการสร้างอัตลักษณ์ส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้ให้ชุมชน เตรียมรื้อฟื้นงานประเพณีแห่เทียนพรรษา สมัยก่อนพระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านจึงหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้น เพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์จุดให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรต่างๆ เป็นพุทธบูชาตลอดเวลา 3 เดือน การนำเทียนไปถวายชาวบ้านมักจะจัดขบวนแห่กันอย่างเอิกเกริก สนุกสนาน และปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณี เนื่องจากช่วงประเพณีเข้าพรรษาเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝน หลายจังหวัดได้พยายามสร้างอัตลักษณ์เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าจังหวัด สำหรับที่จังหวัดขอนแก่นนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้มอบหมายให้หน่วยงานหลักๆ คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สร้างอัตลักษณ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธ ด้วยแนวคิดแปลกแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ โดยทางจังหวัดขอนแก่นได้รับการขานรับจากหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดขอนแก่น พร้อมขับเคลื่อนเต็มที่สร้างจุดขายด้านการท่องเที่ยวให้จังหวัดขอนแก่น